สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวบ้านโคกสิพาไปเบิ่งหมูที่สาวบ้านโคกเลี้ยงไว้จ้า เลี้ยงแบบง่ายๆกินง่ายๆเด้อจ้า ตามสาวบ้านโคกมาเลยจ้า
เหี่ยวข้างขาง
เลี้ยงง่ายกินง่ายคักจ้า เลี้ยงแบบธรรมชาติไปเลย บ่อิหยังมากมายเลย ถิ่มหยังให้กินก็กินเบิดซุอย่าง เลี้ยงไว้สามตัว เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่ง เลี้ยงไว้ถ้าเอาขี้ไว้ใส่ผักใส่ของจ้า กินง่ายคัก เอาหยังให้กินก็กินเบิด เลี้ยงมาแบบนี้แต่น้อยก็เลยกินบ่ยาก บ่เลือกอาหารการกิน เลี้ยงไว้พอได้ขี้ไปใส่ผัก ถ้าเราเลี้ยงให้มันยาก มันก็ยากอยู่เด้อจ้า ถ้าเราเลี้ยงแบบให้แต่รำ ให้กินแต่รำ กินแต่หัวอาหาร อันนี้เราเลี้ยงแบบธรรมชาติ มีหยังก็ให้มันกินไป มีหน่อไม้ก็ให้กินหน่อไม้ กินเป็นตาแซ่บ <laughs> หลุดคอกพังเบิด คอกพื้นปูนอย่างดี เฮ็ดคอกร้างเบิดเลย บางมื้อก็เอาต้นกล้วยมาให้กิน บางมื้อได้หน่อไม้ก็เอาหน่อไม้มา
อันนี้ก็คือผลงานที่เราได้นำขี้หมูเข้ามาใส่ในสวนผักแปลงผักของเราจ้า เอามาใส่แล้วก็เขียวงามดีๆจ้า ประหยัดต้นทุนไปอีกทางหนึ่ง ก็ขอจบคลิปด้วยเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวบ้านโคกแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า